วันนี้เราจะมาแอบเอาปลาที่พี่จับมาเอาไปปล่อยนะครับ ตัวเล็กกระติดเดียว นี่มองหน้า มองแรง เปลี่ยนสีแล้ว แสดงว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงละ ตัวเล็กกระติดเดียว ทำอะไรกินไม่ได้แล้ว เปลืองไฟ ถ้าพี่ถามว่าปลาหายไปไหนอะ จะบอกว่าแมวดำ ขโมยไปแล้ว แล้วนี่แหละแมวดำ ใส่เสื้อดำ <laughs> เฮ้ย จะไปไหนเนี่ย ลง ไอ้โม่ ลง ไอ้นี่ ไปไหม เฮ้ย ถึงแล้ว ไปไหนไปด้วยสองตัวเนี่ย ไปแค่นี้แหละ ไปไหนดี มีแต่น้ำลึกๆ ไปน้ำลึกโดนสวบแน่นอน แถวนี้แล้วกัน มีผักตบ มีต้นไม้ แล้วก็มีตัวประหลาดลอยในน้ำ สัตว์น้ำชนิดใหม่ เฮ้ย ปลาใหญ่น่าจะเยอะ รอดนะ รอดจากคนแล้ว ขอให้รอดจากปลาใหญ่นะ ไอ้ตาตัวเล็ก เดี๋ยวก่อน อ้าว อ้าว ไอ้ไม่ทักไม่ลา หายไปแล้ว หายไปเลย หมาก็ชอบเที่ยวเขื่อนเหมือนกันเนี่ย เอา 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 ผัวเมียตีกัน ผัวเมียตีกันละ
หาที่นอนดีแท้ โอ้โห หนัก
มันอยู่ของมันดีๆ แล้ว